เอาละฮะ เรากลับมาโยกมันๆกันต่อดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะกลับมาปราบวัวพยศกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มค่าพลังไปได้แล้ว สิบสอง คิว ไอ เดี๋ยวลงก่อน ส่วนเจ้า Final Boss ผมก็ปราบเรียบร้อยแล้วนะ นี่ เดี๋ยวขี่ให้ดู เป็นไง ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็ตอนนี้ชุดฟาร์มมาได้ หนึ่งร้อยสิบห้า เค แล้วนะ สู้กับเอเลี่ยนได้แล้ว นี่หมวกเป็นระดับโอเมก้าหมดแล้วนะ ทั้งตัวเลย เราไปสู้กับเอเลี่ยนกันดีกว่า ซึ่งเอเลี่ยนอยู่ตรงไหนนะ ลืมแล้ว <laughs> โน่นโน่นโน่น โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยจ้ะ เก้าหมื่นนะ ยังไงก็สู้ไหวอยู่แล้ว เรามีเป็นแสน พลังเรา เรียบร้อย เมกลอนเหรอ เพิ่มอะไรจ๊ะ เพิ่มค่าการฝึกกับเพิ่มได้ win อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ลูกศรเขาก็ชี้ให้เราไปด่านถัดไปได้แล้วนะ World ถัดไปใช้ สองร้อยยี่สิบห้า win เป็น World อียิปต์ unlock มาเลย เข้าสู่แดนอียิปต์เป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นเลยก็ต้องสำรวจสินะ มีอะไรบ้าง ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกเท่าไหร่จ๊ะ สามสิบ คิว เอ โอ้ได้อยู่แล้ววันนี้ สิบสาม คิว ไอ โอ้โห ได้แค่ตัวแรกตัวเดียว ไหนดูพี่หน่อยดิ พี่วัวโครงกระดูก อันนี้ เอาอีกแล้วเหรอ วัวมาเป็นนอแรดเลย อันนี้ วัวผสมม้าใช่ไหม หรือผสมแพะด้วยเนี่ย มีเข่างงเชียวเริ่มไปไกลแล้วนะ ดูจากไม่ใช่วัวแล้วนะ ดูจากทรงแล้ว <laughs> นายดูยังไงก็ไม่ใช่วัวแน่ๆล่ะ อันนี้เอเลี่ยนตัวถัดไปใช้เท่าไหร่เอ่ย ดูในนี้ดีกว่า Auto Battle ค่าพลังสองแสน ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร อันนี้เครื่องทำ rainbow แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องฝึกใช่ไหม เราก็ต้องใส่ของที่ buff ในการฝึก แล้วก็ในส่วนของเทค ในส่วนของเทคผมก็เปิดมานี่แล้วนะ สี่อย่างแล้ว นี่ตามนี้เลย ที่เหลืออีกอันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทักที win หมดซะก่อน ส่วนไข่สัตว์เลี้ยง สาม คิว เอ สาม คิว ไอ <laughs> โดดจังเลยล่ะ แล้วก็ สอง เอส เอ็กซ์ ตอนนี้เรามีอยู่ สี่ร้อย คิว เอ ก็เปิดอันนี้ได้ดิ สาม คิว ไอ ก็ไม่ใช่สิ ต้องเปิด <laughs> หลง หลงค่าเงินซะแล้ว ต้องมาเปิดตู้นี้ตู้แรกเลย อ่ะ เดี๋ยวเปิดมาสักสี่ตัวแล้วกัน ตอนนี้เราใส่สัตว์เลี้ยงได้สี่ตัว และแล้วก็เปิดจนตังหมด ได้มาประมาณนี้ฮะ Desert Pharaoh คูณ สี่สิบ billion ระดับ big นะ นี่ขนาดระดับ big แล้วเนี่ย ยังคูณ สี่สิบ เลย จากตัวที่เคยใช้ก่อนหน้านี้นี่ระดับ สาม billion เรามานั่งโยกเยกกันต่อ โยกเยก โยกเยก หลังจากที่ผมฝึกได้แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ <laughs> ก็คือ จะมาฟาร์มเงินเปิดสัตว์เลี้ยงตู้ที่สอง แล้วก็นี่เครื่องแต่งตัวได้อันนี้มาหนึ่ง เป็นระดับออโรรานะ ตอนนี้มีเงินอยู่ ยี่สิบ คิว ไอ และน่าจะพอ สักสี่ตัวนะ เปิดมาเลยจ้า และนี่ก็คือสิ่งที่เปิดมาได้ Epic Rare Uncommon งั้น Uncommon นี่ผมก็ craft big ไปเลยแล้วกัน นี่นะ แปดสิบเอ็ด billion เลยนะ ตัวธรรมดา craft เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง billion แล้วก็ Rare อู้สองร้อยแปดสิบสามด้วยนะ และ Epic อะ ห้าร้อยสามสิบสอง ตอนนี้เนี่ยการฝึกเราก็จะได้ไปไวกว่าเดิม วันนี้เราจะไปแบบจวดๆ หลังจากฟาร์มค่าพลังมาอย่างยาวนาน <laughs> ตอนนี้ สี่สิบ เอส เอ็กซ์ ตอนนี้เนี่ยเงินก็ เจ็ดจุดแปด เอส เอ็กซ์ และน่าจะพอซื้อสัตว์เลี้ยงอีก สามตัว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมแอบไปซื้อมาแล้วตัวหนึ่ง นี่คูณ ยี่สิบเอ็ด trillion ถือว่าคุ้ม เปิดไข่กันดีกว่า สามฟอง สามฟอง ก่อนอื่นเลย เปลี่ยนไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวลืม เอ่อ โชค ใส่มา แล้วก็ accessory ใส่มา เพิ่มโชคอีก ห้า อัน อันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า อันก็เพิ่มโชค ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามตัวขอแจ่มๆนะจ๊ะ เอามาเลยใบแรก ปิ้ง นี่แหละเพิ่มโชค <laughs> ตัวแรกสุดเลย เอามาอีก อีกตัวหนึ่งเป็น เซียสแตร์ Legendary สามเปอร์เซ็นต์ นะ ขอ Legendary อีกตัวหนึ่ง ปิ้ง โอ้โห เอ๊ะ นี่เพิ่มโชคแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหนขอดูหน่อยเซ เจ้าสัตว์เลี้ยง Legendary คูณ เก้าสิบสี่จุดสอง trillion ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ อันนี้ โอ้โห คูณ เจ็ด trillion เองเหรอ แต่ก็โอเคอะ ตอนนี้เราฝึกได้ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คิว ไอ นะ ก็ถือว่าเยอะขึ้น จากก่อนหน้านี้เนี่ย ที่ผมฝึกอะมันได้ ยี่สิบ คิว ไอ เอง ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะ จะว่าไปเมื่อกี้ผมว่าผมจะไปสู้กับเจ้าเอเลี่ยนใช่ไหม นี่นี่อยู่ทางนี้ มาเลยมาเลย พลังเราพอแล้ว เริ่มได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ตกใจแอบไปทางฝั่งเรา ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว Energy เราเยอะกว่า เรียบร้อย ไซโทรนา equip มาเลยนี่ เพิ่มพลังการฝึกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาโยกกันต่อ มาโยกกันต่อ ตอนนี้ค่าการฝึกของเราเนี่ยไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เอส เอ็กซ์ แล้วนะ น่าจะสู้รองบอสได้แล้วมั้งไหนดูหน่อย นี่ รองบอส หกสิบ เอส เอ็กซ์ สู้ได้แหละ เจ้าจะให้เงินเราเท่าไหร่ ไหน ปราบไม่ยาก ปราบไม่ยาก นี่ เจ็ดสิบสาม คิว ไอ โอ้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ใช่เหรอ เจ็ดสิบสาม คิว ไอ ขึ้นมา สิบ เอส พี เลย เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ แปลกๆ ขออีกทีสิ อ่ะ ตอนนี้ สิบจุดห้าห้า เอส พี ขึ้นมา ก็ ก็ใช่นี่ ผมมีเงิน สิบ เอส พี ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะ พางงเลยเอาทีเนี้ย เอ๊ะ ช่างมันเถอะ <laughs> ไหนดูซิ เจ้าจะคูณให้เราเท่าไหร่ คูณอีกหกล้านนะ จากตัวเดิมคูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็อันนี้ผมเพิ่งสังเกต มีการให้อัปเกรดด้วยนะ ใช้เงินที่เราซื้อผลไม้อะมาอัปเกรด ปลดล็อกมาเลยจ้ะ ส่วนบอส ปลดล็อกที่ เก้าสิบห้า เอส เอ็กซ์ แต่รอก่อน นี่ <laughs> อืม จากปราบวัวมาปราบอะไรแล้วก็ไม่รู้ ถ้างั้นเรามีเงินตั้ง สิบ เอส พี แล้วก็เปิด เปิดนี่ได้ยับยับเลยสิ อันนี้มันใช้เปิด สองจุดสามหนึ่ง เอส เอ็กซ์ เองอะ จะว่าไปเมื่อกี้ผมเพิ่งดูนาฬิกา เดี๋ยวผมต้องออกไปทำธุระข้างนอกก่อนนี้นะ งั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ